สวัสดีครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องวิธีกำหนดรหัสผ่าน รหัสผ่านคืออะไรนะครับ รหัสผ่านก็เหมือนกุญแจดิจิทัลที่เอาไว้ไขประตูเข้าสู่บัญชีออนไลน์ของเรา ใช้สำหรับเข้าสู่ระบบ เช่น บัญชีเกม อีเมลที่คุณใช้ส่งงาน เฟซบุ๊ก หรือเว็บไซต์ออนไลน์ ถ้าไม่มีรหัสผ่านที่ปลอดภัย คนอื่นอาจเข้ามาใช้บัญชีเราได้ง่ายๆ จำไว้ว่าว่านะครับ การปกป้องรหัสผ่านคือการปกป้องตัวเราเอง ทำไมรหัสผ่านที่ปลอดภัยจึงสำคัญต่อเรา หนึ่ง ปกป้องความเป็นส่วนตัว ป้องกันไม่ให้คนแปลกหน้าแอบเข้ามาดูหรือใช้บัญชีของเรา สอง การใช้งานที่มั่นใจ ทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างสบายใจและปลอดภัยมากขึ้น สาม ช่วยป้องกันข้อมูลสำคัญ เช่น ป้องกันข้อมูลส่วนตัว ชื่อจริงที่อยู่ หรือแม้แต่คะแนนเรียนของเรา สี่ ป้องกันการขโมย ป้องกันการขโมย ถูกแฮ็กบัญชี หรือการขโมยข้อมูลที่มีค่าของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี ลักษณะของรหัสผ่านที่แข็งแรงนะครับ หนึ่ง ควรมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษรขึ้นไป ยิ่งยาวได้ยิ่งดีและคาดเดายาก สอง ต้องประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข หรือสัญลักษณ์พิเศษ เช่น แอท อันเดอร์สกอร์ สาม ห้ามใช้ชื่อเล่น วันเกิด หรือตัวเลขซ้ำๆ เช่น หนึ่งทั้งหมด หรือคำว่า password สี่ ควรเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำทุกๆ สามถึงหก เดือน เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เปรียบเทียบรหัสผ่านนะครับ เรามาดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพให้ชัดว่ารหัสผ่านแบบไหน ที่เหล่าแฮกเกอร์จะคาดเดาได้ง่าย และแบบไหนที่ปลอดภัยตัวอย่างนะครับ วิธีคิดรหัสผ่าน รวมคำที่จำง่าย ตัวเลข สัญลักษณ์พิเศษเข้าไว้ด้วยกัน เทคนิคสุดเจ๋ง วิธีจำรหัสผ่านง่ายๆ หนึ่ง คิดประโยคที่เราจำได้ดี เช่น ฉันมีแมวสองตัวชื่อมุก แล้วเปลี่ยนเป็นรหัสผ่าน ซี เอช แอท เอ็น เอ็ม เค สอง สอง เปลี่ยนตัวอักษร ตัวเลข สัญลักษณ์ สาม หลีกเลี่ยงการจดจำ ไม่ควรเขียนรหัสผ่านทิ้งไว้ในคนที่คนอื่นเห็นได้ง่าย หรือใกล้คอมพิวเตอร์ การสร้างรหัสผ่านที่ซับซ้อนไม่ต้องยากเสมอไป แค่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อย การเก็บรักษารหัสผ่านที่ปลอดภัย หนึ่ง จำไว้ในใจ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด คือการจำรหัสของเราไว้ในสมองไม่ต้องพึ่งพาการจดหรือบันทึก สอง อย่าแบ่งปันรหัสผ่าน เป็นเรื่องส่วนตัว อย่าแชร์กับเพื่อนหรือคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครอง สาม ถ้ามีรหัสผ่านเยอะและจำยาก สามารถใช้แอปจัดการรหัสผ่านที่ปลอดภัยได้ สี่ ปรึกษาผู้ใหญ่ ถ้ามีปัญหาหรือสงสัยว่ารหัสผ่านปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ให้แจ้งผู้ปกครองหรือครูทันที ระบบล็อกอินสองชั้น ทู เอฟ เอ นี่คือด่านป้องกันที่เพิ่มความปลอดภัยให้บัญชีของเราอีกหนึ่งขั้น คืออะไร คือการเข้าสู่ระบบสองชั้น รหัสผ่านปกติบวกกับรหัสผ่านยืนยันพิเศษหรือ โอ ที พี ที่ส่งมาทางมือถือของเรา ปลอดภัยมากขึ้น แม้ว่าใครจะรู้รหัสผ่านของเรา แต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ถ้าไม่มีรหัส โอ ที พี ที่มือถือของเรา ควรใช้เมื่อไหร่ ควรใช้กับบัญชีที่สำคัญมากๆ เช่น Google Facebook Apple ไอ ดี หรือบัญชีธนาคาร จะทำอย่างไรถ้าลืมหรือรหัสถูกขโมย หนึ่ง รีเซ็ตทันที สอง แจ้งผู้ปกครองหรือครู สาม ระวังคนแปลกหน้า สรุปสิ่งสำคัญที่ต้องจำ หนึ่ง รหัสผ่านที่ดีต้องยาว แปด ตัวอักษรขึ้นไป ผสมตัวเลข สัญลักษณ์ พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ และไม่ใช้ข้อมูลส่วนตัว สอง ห้ามแชร์ รหัสผ่านเป็นความลับสุดยอด อย่าบอกใครแม้แต่เพื่อนสนิท สาม อัปเดตเสมอ เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ และเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ ในบัญชีที่สำคัญ รหัสผ่านที่ดีคือเกราะป้องกันตัวเราในโลกออนไลน์